ครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ มื้อนี้พบกับผมเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ หนุ่มอีสานนะครับ กับช่องอีสานม่วนซื่นพากินพาเที่ยวนะครับ ใน EP นี้นะครับ พาพี่น้องมาไถฮุดนานะครับ รอบที่แรกนะครับ เป็นหยังผมคือไถจังซี่ เป็นหยังผมคือบ่ซ้อนคันนะครับ นี่นะครับ เป็นหยังผมคือบ่ซ้อนคันก่อนนะครับ วิธีไถของผมเป็นวิธีใดนะครับ มันก็บ่ได้ยากนะครับ แค่เฮาบ่ซ้อนคันเริ่มต้นซื่อๆนะครับ พอสิมาซ้อนคันภายหลังเอานะครับ อันวิธีนี้นะครับ คือแบบว่าเจ้าของนานะครับ เขาสิไถนา นาท่งนี้นะครับ ไถรอบเดียวนะครับ ไถรอบเดียวแล้วก็หว่านเลยนะครับ แล้วก็ตีดินเลยนะครับ ผมก็เลยต้องไถแบบนี้แล้วก็ซ้อนคันไปนำนะครับ เป็นหยังผมคือว่าไถอีกแบบวิธีหนึ่ง ก่อนที่จะไปเบิ่งนะครับ การไถนะครับ มาฟังอภิปรายฟังซะก่อนนะครับ จั่งสิเข้าใจกันนะครับ ว่าหลักการนี้นำไปใช้ได้เฉพาะแบบใดนะครับ หลักการนี้นะครับ เป็นหยังผมคือว่าไถเริ่มจากนะครับ ตรงกลางนี่นะครับ เป็นหยังผมคือว่าไถเริ่มจากตรงกลาง แล้วก็วนออก วนออก วนออกนะครับ คือผมเบิ่งงานนางานนี้แล้วนะครับ ขอบคันแทนี่ หรือข้างคันนานี่ มันเลิกนะครับ มันเลิกข้างคันนา กลางกลางพันสูงนะครับ โนนกลาง ผมก็เลยต้องไถวิธีนี้ออกนะครับ นี่นะครับ จะไถวิธีนี้ออกนะครับ แล้วก็งานนา มันจั่งสิบ่สูงกลาง แล้วก็เลิกข้างคันนานะครับ วิธีนี้นะครับ ก็คือกันกับเฮาไถวนออกนะครับ ปาดมุมนะครับ หลักการปาดมุมผมก็มีให้เบิ่งในช่อง ไปเบิ่งเอานะครับ ปาดมุมไว้จังซี่นะครับ 3 ถึง 4 เทื่อนะครับ ปาดทุกไว้ทุกมุมนะครับ วิธีหลักการนี้ก็คือใช้เฉพาะนะครับ งานนาที่เฮาเบิ่งแล้วว่า กลางงานนี่มันสูงนะครับ หรือข้างคันแทนี่มันเลิกนะครับ สิใช้แบบนี้นะครับ เฉพาะนะครับ ผมสิใช้หลักการของผมนะครับ ไถซ้อนคันเก็บมุมนะครับ วิธีนี้ แต่ว่าผมสิเก็บมุมซื่อๆ แต่ว่ายังบ่ซ้อนคันนะครับ หลักการซ้อนคันก็คือรอบสุดท้ายนะครับ สิเก็บเริ่มจากทางออกนะครับ ทางออกอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมจะเก็บด้านนี้ก่อนนะครับ นะครับ หลักการไถฮุดนะครับ มีหลายแบบนะครับ มันขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละคนนะครับ ว่าสิไถกันแบบไหนนะครับ แล้วก็มาเบิ่งนะครับ หลักการเบิ่งก้อนขี้ไถจังใดสิให้มันงามนะครับ กับการปรับตั้งผานนะครับ มันบ่แม่นสูตรจะตายโตนะครับ แต่ละหม่องนะครับ แต่ว่าอาศัยประสบการณ์ชำนาญดิน หรือสังเกตเบิ่งดินนะครับ หรือสังเกตเบิ่งจังหวะรถนำนะครับ นี่นะครับ นะครับ ไถอันนี้คือไถแบบฝนตกนะครับ ดินทรายนะครับ ถ้าถามว่ามันหนักรถบ่ มันก็หนักจักหน่อยนะครับ แต่อาศัยประสบการณ์ซอยนำนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิบ่หนักรถนะครับ ถ้าพี่ใดพี่น้องท่านไหนบ่เข้าใจก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับ อยู่ด้านล่างของคลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมนะครับ อยู่ด้านล่างของคลิปนะครับ นี่นะครับ หลักการเบิ่งก้อนขี้ไถนะครับ มันเบิ่งบ่ยากนะครับ มาเบิ่งอยู่นี่ดีกว่าครับ ก็คือ ให้พี่น้องไอ้คนขับนี่ครับ เบิ่งใบผานสุดท้ายนี่ กับก้อนขี้ไถก้อนสุดท้ายนี่ นี่นะครับ ก้อนขี้ไถก้อนสุดท้ายนี่ ขี้ไถมันตกอยู่ประมาณนี้ กบพอดีพอดีนะครับ อันหนึ่งนะครับ จังหวะรถหรือการรอบเหยียบของรถก็มีส่วนว่าไถงามบ่งามนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ รอบเหยียบของคนขับนะครับ การปรับตั้งก็มีส่วนนะครับ ถ้าเขาปรับตั้งบ่เข้ากับจังหวะเจ้าของเหยียบนะครับ ก้อนขี้ไถมันก็สาดแฮงสาดค่อย สาดแฮงสาดค่อย ไถจั่งใดก็บ่เสมอนะครับ หลักยากไถง่ายมันแตกต่างกัน ก็คือดินแต่ละหม่องมันบ่คือกัน ก็คือเป็นดินแข็งแน่ ดินเหนียวนะครับ อีกก็สิปรับตั้งอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็บ่ได้แตกต่างกันหลายนะครับ คอยศึกษาไปนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าบ่เข้าใจอีหลีก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นะครับ มาเบิ่งนะครับ วิธีการไถของผม หลังจากนะครับ ที่เขาได้ไถเรียบร้อยนะครับ มันคือมาเก็บงานสุดท้ายนะครับ สูตรนี้มันก็คือการไถฮุดนารอบแรกคือกันนะครับ แต่ว่าเขาที่ไถนาตรงนี้ไถรอบเดียวนะครับ แล้วก็หว่านเข้าเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากการซ้อนคันก่อน มาเป็นการซ้อนคันทีหลังนะครับ ซ้อนคัน นี่นะครับ แล้วก็หลักการนะครับ ซ้อนคันของเขานะครับ เขาสิบ่ลงเต็มผานนะครับ นี่นะครับ ลงพอประมาณนะครับ เพราะว่านะครับ ซอย หรือเขาซอยเลี้ยงคอนโทรลอยู่มือคนขับเอา เลี้ยงไปนำนะครับ อย่าให้มันสาดออกมาหลายนะครับ แล้วก็อย่าเหยียบแฮงนะครับ เหยียบพอดีพอดีนะครับ อย่าให้ขี้ไถสาดออกมาหลายนะครับ เพราะหยังรู้บ่ เพราะว่าเวลาเฮามาปั่นมันสิปั่นยากนะครับ ขากระแทมันสาดออกมาหลาย มันสิบ่มีดินให้เฮาปั่นนะครับ นะครับ หลักการไถรอบแรกนะครับ สูตรนี้นำไปใช้ได้จริงนะครับ ก็ลองไปใช้เบิ่งนะครับ แนะนำมือใหม่นะครับ สำหรับมือใหม่ที่ยังบ่ทันรู้นะครับ หลักการไถนะครับ